แฉเต็มโซเชียล อักษรย่ออดีตนักแสดงซีรีส์วายโกงเงินมีเหยื่อ สิบ ราย ช่วงนี้เรียกได้ว่าชาวขาเผือกที่ยังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง เพราะหลายเพจขยันออกมาแฉเหล่าคนดังในวงการบันเทิงกันเยอะ ล่าสุดก็กลายเป็นข่าวเมาส์สนั่นโซเชียลในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมา เมื่อมีชาวติ๊กต็อกเกอร์ออกมาแฉอดีตนักแสดงชายซีรีส์วายคนหนึ่งได้ฉ้อโกงเงินคนรอบข้างจำนวนหลักล้าน ไม่ยอมคืน อีกทั้งเจ้าตัวยังทำงานอยู่ที่บาร์โฮสอีกด้วย ล่าสุดชาวติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า แฉอดีตนักแสดงซีรีส์วายท่านหนึ่งว่า อดีตนักแสดงซีรีส์วายอักษรย่อออ่างทอทหาร พอผ่านพอพาน หลอกฉ้อโกงเงิน ยืมเงินผู้หญิงและคนรอบตัวเป็นจำนวนเงินเจ็ดหลัก อ้างใช้เงินลงทุนธุรกิจ ลูกเข้าโรงพยาบาลและพ่อตาย ใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย มีแม่ยกเลี้ยงหลายคนทั้งชายหญิง แต่ไม่คืนเงินเป็นหนี้หลักล้าน หนีหาย ปัจจุบันทำอยู่บาร์โฮสชื่อดัง เอ ย่านรัชดา มีผู้เสียหายหลายรายมาก แต่คนทำก็ยังลอยนวลใช้ชีวิตดี ไม่ดิ้นรนที่จะหาเงินคืน และหลอกคนอื่นไปเรื่อยๆ หลอกคนจนเป็นอาชีพ ทำมานานหลายปีแล้ว อีกทั้งยังติดพนันออนไลน์อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีคดีฉ้อโกงที่ศาลตัดสินแล้วเมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ทำมาหลายปี บีบน้ำตาเล่นละคร มีเหยื่อถูกหลอกนับสิบราย ซึ่งแฟนคลับหลายคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ถ้าออ่าง ทอทหาร คิดออกอีกคนนึง ทำงานบาร์โฮส แต่ไม่รู้ว่าเคยเล่นซีรีส์วายไหม คนที่รูจมูกแคบๆปะ ใช่คนที่นามสกุลที่เป็นของมีค่าไหม ลองค้นหาใน Google ชื่อเล่น อีโมจิ รูปโลก ตามด้วยทอทหารจะเจอนามสกุลย่อ พอพอ อยู่นะ พออะคอปะ แล้วก็ไม่ได้เป็นพระเอกด้วยนะครับ ฝากแก้ข่าวด้วยครับ เดี๋ยวคนตามมาด่าว่าไม่หล่อ นี่หรอพระเอก แค่เล่นบทสมทบนะครับ